การบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ Performance Based Budgeting System พี บี บี เอส การบริหารระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ คือ การบริหารงานที่เน้นผลงานเป็นหลัก โดยใช้ระบบการประเมินผลงานที่อาศัยตัวชี้วัดเป็นตัวบ่งชี้ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ซึ่งผลสัมฤทธิ์ตามความหมายนี้มีองค์ประกอบที่สำคัญสองส่วนคือ ผลผลิตและผลลัพธ์ พี บี บี เอส คือ ระบบงบประมาณที่แสดงถึงวิธีการที่เป็นระบบในการระบุพันธกิจขององค์กร เป้าหมายและวัตถุประสงค์ และมีการประเมินผลสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ โดยเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรที่ใช้ เพื่อให้เกิดผลผลิตและผลลัพธ์ที่สอดคล้องกันกับเป้าหมายของนโยบายและวัตถุประสงค์ กรอบการบริหารการจัดทำงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ หนึ่ง วัตถุประสงค์เชิงนโยบาย ต้องกำหนดเป้าหมาย สอง ผลลัพธ์ ต้องคำนึงความต้องการของผู้ใช้ สาม ผลผลิต ต้องคำนึงแผนงานและโครงการ และต้องมีการวัดประสิทธิผล คุณภาพ ผลกระทบ ผลลัพธ์ และเวลา สี่ ทรัพยากรที่ใช้ไป ต้องคำนึงถึงต้นทุนที่ใช้จ่ายไปในองค์กร ลักษณะการบริหารงบประมาณที่ดี หนึ่ง มีรายละเอียดและขอบเขตของการปฏิบัติงาน สอง มีความชัดเจน และสามารถนำไปปฏิบัติได้ สาม เป็นภาพเชิงบวกที่สะท้อนถึงความเป็นเลิศขององค์กร สี่ สร้างศรัทธาให้สมาชิกทุกคนในองค์กรอย่างมุ่งมั่น ห้า ปลุกเร้าและดึงดูดใจท้าทายความรู้ความสามารถของผู้นำและสมาชิกทุกคนในองค์กร หก คำนึงถึงความต้องการของผู้มารับบริการเป็นสำคัญ เจ็ด มีความสอดคล้องกับค่านิยม แปด มีความสอดคล้องกับแนวโน้มในอนาคต ประโยชน์ที่จะได้รับจากการจัดทำงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ หนึ่ง องค์กรจะมีการวางแผนงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และสามารถปฏิบัติได้ สอง องค์กรจะมีความเป็นอิสระและคล่องตัวในการดำเนินงาน สาม องค์กรจะมีระบบการตรวจสอบภายในที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ องค์กรจะมีระบบการบริหารสินทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล สอดคล้องกับระดับการใช้จ่ายงบประมาณ ห้า สามารถตรวจวัดผลสำเร็จของงานได้